ทำไมต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วควรเปลี่ยนตอนไหนเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยจะมาแจ้งนะคะสำหรับลูกค้าที่ถามกันเข้ามานะคะว่าทำไมต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องแล้วควรเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องนะคะ ตอนไหนเมื่อไหร่นะคะสำหรับตัวกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยดักจับสิ่งสกปรกนะคะที่มาจากน้ำมันนะคะ เช่นพวกฝุ่นผงเขม่าจากการเผาไหม้และพวกเศษโลหะเล็กๆนะคะ ตัวกรองตัวนี้จะมีกระดาษตัวกรองเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ที่ติดอยู่ในกระดาษกรองผ่านระบายการไปกับน้ำมันเครื่องนะคะ เพื่อออกไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนการเปลี่ยนถ่ายนะคะการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนทุก สองหมื่น กิโลหรือปีละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเศษฝุ่นเศษตะกอนหรือว่าเศษโลหะไม่เข้าไปยังห้องเครื่องนั่นเองค่ะ ราคานะคะของ Honda ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับ รายการหรือผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของ Honda สอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวรอบหน้าก้อยจะมาตอบให้อีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ